คุณน่ะ
ตัวถ่ายดูตัว เออเอานี่เอานี่มานี่มาอันนี้เห็นหมดเลย
มันกล้องบ่
บอยบอบอไปบอแม่บอแม่
อ้าวบ่ได้บีบอ่ะ
เดี๋ยวในบ้านพักให้จะเอาให้ไปกันไหนไม่รอสอน
อยู่นี่
แม่นลวงจะมาบ้านพักเนี่ย
แมวไปก่อนกล้อง
เอาอีกแล้วเหรอ
นี่แขกเต็มบ้านเลยเป็นไงบ้างครับ
อ่ารู้สึกว่ามีความสุขอะครับ คือเอาเอาจริงดูวันนี้
เอาจริงเลยนี่
ห่างกันจะเกินเอาเกินห่างยังไงอ่ะ
กันเกิน
อ่านะแล้วเมียวห่างเออไปเออโอเค
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามเรียน
ยังไม่จบเตี๋ย
ถ่ายมาไล่ละลุงสอนที่นี่
โอ้ที่ไอ้สอนไอ้สอนเจ้าวางวางขวดเบียร์เจ้าก่อนเจ้าวางขวดเบียร์เจ้าเป็นคนให้รางวัลสองคนนี้เออจะวางขวดเบียร์ไว้ก่อนห้ามดื่มแค่เขาจะบอกให้ดื่มจะก็ดื่มวางไว้ก่อนเจ้า
โอ้นางได้ดีนะ
เจ้าแม่เจ้าต้องแม่เจ้าต้องแม่เจ้าถือต้องแล้วแต่ไม่ต้องต้องแม่เจ้า
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
บอบอบอลองลองมึงลองมึง
พอกันเลยดูลีลาแปรมีแปรมีลูกแปรมีลูกแปร
มาแม่นะแม่บอย
ทำงาน
ค่อยกระเต้นนะเด้นี่